สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เข้าเกมมาตอน 10 โมงเช้านะครับเซิร์ฟเปิดได้ตรงตามเวลาเลยนะคือส่วนใหญ่ก็จะต้องเดาไว้ก่อนนะว่าเซิร์ฟจะต้องเลื่อนแน่ๆนะอย่างน้อยๆ1ชั่วโมง2ชั่วโมงก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับคือรอบนี้มันไม่มีอัปเดตระบบแล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าสมมติว่าโปรโมชั่นเนี่ยมันอัพขึ้น store ได้พร้อมกันนะทาง iOS แล้วก็ Android เนี่ยแล้วก็ไม่เจอบั๊กระหว่างอัปเดตเนี่ยก็เรียกได้ว่าเซิร์ฟก็จะเปิดได้ตรงตามเวลานะครับ ส่วนที่ผมสังเกตมานะถ้าเป็นรอบ Ranger ปกติ ตัวเกมเนี่ยเขาจะปิดเซิร์ฟตั้งแต่แบบตี 4บ้างนะ6โมงเช้าบ้างหรือไม่ก็8โมงเช้านะครับแล้วก็เซิร์ฟก็จะเปิดได้ไวแต่ถ้าเกิดเป็นรอบ collabo เนี่ยมันจะเริ่มปิดตั้งแต่ 10โมงเช้าเหมือนในคลิปเมื่อวานผมจะพูดผิดนะแต่ว่าในไลฟ์เนี่ยทีมงานก็ได้บอกชัดเจนไปแล้วนะครับว่าเซิร์ฟเปิด 10โมงเช้าอ่ะซึ่งก็เปิดได้ตามนี้เป๊ะเลยทีเดียวนะครับ อ่ะเข้าเกมมาตกกาชาใบนะครับ collabo ครับโหอันนี้คือเรียกได้ว่าเหมือนจะแบบทายถูกกันมานานอยู่เหมือนกันนะอ่ะ Re:Zero นะครับ reset ชีวิตฝ่าวิกฤตต่างโลกนะครับ พอมาเป็นหน้าตรงนี้ปุ๊บซูบารุหายไปนะครับตามคำใบ้ที่ได้บอกว่า5ตัวแต่แสดงว่าซูบารุเนี่ยมันน่าจะซ่อนอยู่ในเบียทริสเหมือนในเนื้อหาเนี่ยมันแบบมีพันธสัญญาอะไรกันอยู่นะน่าจะแบบอยู่ใน skill หรืออะไรบางอย่างนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวแจกเนี่ยก็จะเป็นเพเทลกิอุสนะครับคู่เทปก็แน่นอนนะรู้กันหมดแล้วนะครับใน teaser นะแล้วก็ตัดเกิดครั้งที่2เป็นการเฉลยคือเดี๋ยวรอบ collabo ถัดไปเนี่ยจะเป็นประมาณนี้แล้วล่ะแต่ว่าจะเป็นช่วงปลายเดือนเพราะว่าทางฝั่งผู้พัฒนาเนี่ยเขารู้ตรงนี้แล้วเขาลงมาเล่นด้วยนะเรียกได้ว่าสนุกกันด้วยนะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าในรอบถัดๆไปจะเป็นยังไงนะครับ ตัวแจกฟรีครับเพเทลกิอุสนะครับซึ่งก็จะมาเป็น บอส raid collabo ด้วยนะหลังจบ ด่านวิ่งนะครับป้อมเป็นเอคิโดนา ป้อมเป็นเอคิโดนาโอ้โหอันนี้ผมไม่รู้นะคือด้วยข้อมูลที่ได้มาเนี่ยตอนแรกคิดว่าเป็นพักบางคนจะเรียกแพ็คก็คือเป็นพูดเป็นตัวแมวนะ ของเอมิเลียนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวพูดเอมิเลียน่าจะอยู่ใน skill แล้วล่ะอันนี้ป้อมเป็นเอคิโดนาอันนี้ผมไม่รู้นะว่ามีการปรับเปลี่ยนข้อมูลล่าสุดหรืออะไรหรือเปล่าเพราะอย่างที่บอกแหละว่าบางทีเนี่ยทางฝั่งทีมงานเขาได้ข้อมูลล่วงหน้ามานานครับแล้วก็อาจจะมีเปลี่ยนหรืออาจจะมี เข้าใจผิดอะไรบางอย่างหรือเปล่าแพ็คทำไมแพ็คยังอยู่อีกอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อแพ็คมันต้องหมดอ๋อแพ็คมันหมดตอน4ทุ่มโอเควันนี้วันที่30กันยานะ จบตอน4ทุ่มนะอันนี้คือเรียกได้ว่าถ้าใครอยากจะได้ก็เปิดเอาก็ได้นะ คือถ้าเกิดสมมติซื้อแพ็ควันนี้มันก็จะสามารถทำภารกิจได้ต่อนะครับไม่ว่าจะมีภารกิจอะไรนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเดือนนี้นะครับฉะนั้น4ทุ่มเน้นย้ำนะ4ทุ่มคืนนี้จะเป็นการเพิ่มโอกาสคู่เทพใครไม่ชัวร์นะใครคิดว่าดวงไม่แน่นนะครับก็ไปรอ4ทุ่มนะของผมในหลายๆ ID นะครับก็จะไปรอเปิด4ทุ่มแต่เดี๋ยววันนี้ผมจะเปิดก่อนวันนี้เปิด ID หลักเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งน่าจะมีการเปิดอีกโดยตัวกาชานิดหน่อยๆนะครับ buff เดือนนะครับก็เป็นเพิ่มพลังโจมตีโอ้แสดงว่าเดือนนี้เนี่ย damage น่าจะหนักแล้วก็ buff กลุ่มน่าจะเป็นพลังโจมตีคือ damage น่าจะหนักโคกเลยนะครับแล้วก็ลดแร่ธาตุ Ranger นะครับคู่เทพเป็นไม้กับน้ำเดี๋ยวดูว่าจะเก่งสมใจไหมนะครับ นี่ผมเอาหน้าจอมาเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวดูกันที่ Ranger กันสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เกียร์นะก่อนที่จะไปเปิดนะครับวันนี้เปิดกัน600 ruby นะ2รอบมา ไปดู Ranger กันนะครับ9ดาวครับคู่เทพเอมิเลียนะครับเป็นไหวพริบไม้โอ้โหทำไมแร่ธาตุ เยอะอย่างนี้ล่ะพี่เอ้ยโอ้โหแร่ธาตุถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะ เป็นไหวพริบไม้โอเคตำแหน่งยืนกับการเคลื่อนที่ถือว่าเจ๋งเลยนะครับขอให้เป็นตัว damage นะ ติดตรงแร่ธาตุใช้เยอะไปนิดนึงนะครับแต่ว่าเดือนนี้ก็ใช้ไปก่อนได้นะเนื่องจากว่ามี buff ลดแรกของเดือนครับ damage ทะลุใบนะครับ damage ทะลุใบเดี๋ยวดู cooldown skill นิดนึงครับ cooldown skill 1 8วิด้วยถือว่าน้อยนะครับ skill 2มันปกตินะเพราะว่า hyper จาก9วินะครับ นี่ถือว่าดีนะ damage ทะลุใบนะครับก็ต้องรอดูว่ามันลึกแค่ไหนนะครับ ส่วนอีก skill หนึ่งอันนี้ buff หน้าป้อมแน่นอนล่ะนะก็หลบ skill ตั้ง skill heal เลือดอันนี้ถือว่าเจ๋งนะอันนี้ถือว่าเจ๋งนะครับแล้วก็ ความสามารถ hyper ใหม่แสดงว่าที่ผมได้ยินมาเนี่ยว่าเป็น skill ใหม่น่าจะเป็นในส่วนของความสามารถ hyper แล้วล่ะนะ skill อาจจะเป็น skill เดิมๆไหมนะครับส่วนความสามารถ hyper เนี่ยก็ stun นะครับ stun กับว่องไวอันนี้ยังโอเคหน่อยนะไม่ได้ stun ยกฝูงนะเป็น stun กับว่องไวนะครับเขาใช้คำว่ามีโอกาสสูงที่จะทำให้ Ranger ว่องไวทั้งหมดนะครับ stun แบบทะลุอมตะด้วยนะหลังจากเริ่มเกมอันนี้คือเริ่มเกม5วินาทีถึงจะเริ่มติดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าปล่อยออกมาอีกมันก็จะมี cooldown 6วินาทีอันนั้นปล่อยออกมาใหม่เนี่ยก็จะมี cooldown นะครับซึ่ง stun ผมว่าอาจจะแบบ stun แป๊บเดียวก็ได้นะอันนี้เดี๋ยวรอดูนะผมต้องรอข้อมูลในส่วนของ ตัวเกมก่อนนะครับว่าความสามารถ hyper เนี่ยมันจะติดเป็นลักษณะไหน นะครับซึ่งในนี้เขาไม่ได้บอกนะครับว่า มัน stun กี่วินาทีนะครับ ไม่สามารถใช้กับบอส แล้วศัตรูชนิดพิเศษผู้พิทักษ์เขาเน้น PVP เป็นหลักนะครับแล้วก็ในส่วนของ guild war อะไรแบบนี้ได้นะส่วนความสามารถ buff กลุ่มน่าจะพลังโจมตีอันนี้ชัดเจนเฮ้ยถือว่าโอเคนะ โอ้ติดตรงใช้ได้เยอะไปนิดนึงครับ มาครับคู่เทพเรมครับโอ้โหคู่นี้คือตีกันแย่งกันเป็นนางเอกบางคนก็จะบอกว่าเอมิเลียเนี่ยจริงๆโดยเนื้อหาเป็นนางเอกอะไรประมาณนี้เพราะว่าเล็มนกอะไรประมาณนี้อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะถือว่าเป็น FC ใคร FC มันครับตัวนี้ถือว่าแร่ธาตุก็ยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่ อันนี้ดูดีกว่านะเพราะว่าทำเป็น9ดาวนี่แร่ก็ยังไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ เป็นว่องไวน้ำติดที่ธาตุอีกแล้วเสียดายนะตำแหน่งยืนก็จะไม่ดีด้วยนะแต่ว่าเคลื่อนที่ไวความเร็วในการโจมตีสูงนะครับ แร่ธาตุเยอะนะแร่ธาตุไม่เยอะนะครับเดี๋ยวขอดู cooldown skill นิดนึงครับ cooldown skill 1 9 วิถือว่าน้อยนะครับ skill 2 5 วินี่คือน้อยเลย เล็มถือว่าแจ่มเลยนะครับ skill 1ครับก็น่าจะ buff หน้าป้อมนะคู่เทพนะครับ แม่นยำ skill กับเพิ่มระยะโจมตี15 เปอร์โอ้ตัวของเอลซ่านี่20อันนี้15อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ในอยู่นะถ้าเกิด buff ซ้อนกันมันก็จะนับอันที่เยอะที่สุดอันนี้จะไม่ได้รวมกันนะครับ skill 2โอ้โห cooldown skill ต่ำนะเป็น damage ทะลุนะครับยกเลิก buff ศัตรูนะครับแล้วก็ผลักไปยังแนวหลังอันนี้จะไม่ใช่ผลักกระเด็นนะจะเป็นผลักไปยังแนวหลังเลยนะครับ ซึ่งน่าจะโหดนะความสามารถ hyper ใหม่ อันนี้จะเป็นใบเหมือนเมื่อกี้จะเป็น stun อันนี้จะเป็นใบนะหลักการเหมือนกันนะไปติดกับไหวพริบ โอ้โห ต้องรอดูนะครับว่า อัตราการติดจะดีไหมเดี๋ยวต้องรอฐานข้อมูลตัวเกมนะครับว่าอัตราการติดดีไหมแล้วติดทีเนี่ยจะติดประมาณสักกี่วิ แต่คงไม่นานนะผมคิดว่าจะวิ2วินะครับแบบชั่วคราวนะ แล้วแบบมันเป็นสถานะที่ล้างไม่ได้ด้วยนะล้างไม่ได้ด้วยนะ อาจจะแบบไม่แน่ไม่รู้ว่าใส่เกียร์แล้วช่วยได้ไหมนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ แรมนะครับ คู่แฝดนะครับโอ้โห ที่แร่ 1970เลยอ่ะโอ้โหแร่สูงมากนะเป็นพลังไฟนะครับ เป็นตัวชนใกล้เคลื่อนที่ไวนะครับ แร่เยอะ damage กระเด็นนะครับลดหลบ skill แต่ไม่ทะลุถ้าทะลุจะแจ่มกว่านี้นะถ้าทะลุคือถือว่าก็จะพอ ใช้ได้เลยนะครับcooldown skill ปกติเลยนะครับ skill 1 12 วิขออภัยนะผมเพิ่งตื่นนะครับเสียงยังไม่มานะ ก็โอ้โห cooldown skill ก็ปกตินะทะลุก็ไม่ทะลุนะครับ ยกเลิกความเสียต่อเนื่องนะครับแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ buff เพิ่มกำลังโจมตี ดูค่อนข้างธรรมดานะแร่เยอะด้วยนะครับแต่ว่าได้ความสามารถ hyper ที่ดีนะครับ กระเด็นนะอันนี้จะเป็นกระเด็นนะกระเด็นติดกับไหวพริบ ซึ่งก็ถือว่าพอมีความสามารถ hyper เข้ามาถ้าสมมติ rate มันติดดีแล้วแบบติดนานอ๋อแต่กระเด็นก็จะกระเด็น1ดอกอยู่แล้วล่ะคงไม่ได้มีกระเด็น2ดอกนะ น่าจะประมาณนั้นครับ ส่วนเบียทริสนะครับ ซูบารุน่าจะซ่อนอยู่ในนี้แหละนะครับเป็นไหวพริบน้ำนะครับ ตำแหน่งยืนครับก็กักๆหน่อยนะ290นะความเร็วในการเคลื่อนที่ก็ได้นะ82ถือว่าไม่ได้ช้ามากมายนะครับ แร่ธาตุใช้น้อยเลยนะครับ ความเร็วในการโจมตีหลบหลีกป้องกันธรรมดาเลยดูไม่มีอะไรเลยครับส่วนอีก skill หนึ่งครับ skill 2เป็น damage พิษนะครับแล้วก็เปลี่ยนธาตุจากไฟเป็นไร้ธาตุไม้เป็นไร้ธาตุพอไม่ทะลุปุ๊บก็ใช้ยากฉะนั้นเนี่ย เบียทริสดูอาจจะยังไม่เก่งเท่าไหร่แต่ว่าก็ได้ความสามารถ hyper กระเด็นติดกับสายพลังก็ถือว่ามีความน่าสนใจนะแต่กระเด็นปุ๊บมันอาจจะแบบทีละนิดไหมถ้าสมมติ stun หรือใบมาติดทีละแบบ 1-3 วิประมาณนี้มันอาจจะดูโหดกว่าไหมฉะนั้นรอบนี้ก็เน้นไปที่คู่เทพเป็นหลักนะครับ ส่วนตัวแจกฟรีก็ ข้ามไปก่อนละกันไม่ค่อยมีอะไรมากครับดูกันที่เกียร์นิดนึงครับ เกียร์รอบนี้เป็นเกียร์ป้องกันนะซึ่งเป็นเกียร์ธาตุพอเป็นเกียร์ธาตุปุ๊บน่าสนใจนะเพราะว่าอัปเกรดธาตุเพิ่งทำคลิปไปนะครับเมื่อ ของช่วงเดือนที่แล้วไม่กี่วันนะลองไปย้อนดูนะครับว่าอัปเกรดธาตุโอ้โห ยิ่งเดือนนี้พลังโจมตีนะครับ buff พลังโจมตี buff กลุ่มพลังโจมตีนะครับบวกกับเกียร์อัปเกรดธาตุ Ranger ยิงโหดแน่นอนหายเกลี้ยงบอกเลยว่าในเดือนนี้นะได้คู่เทพยิงหายเกลี้ยงแน่นอนนะครับ ชุด mage ของแรมอันนี้ตามที่ใบไปแล้วนะว่าเกียร์มีชุดนะครับก็เป็นชุด mage นะครับหลบ skill ตั้ง skill ลดแร่อันนี้เป็นพื้นฐานเลยนะครับ option ก็ไปเลือกเป็น พลังชีวิตก็ได้นะครับหรือว่าจะเลือกเป็นอัปเกรดธาตุนี้แล้วแต่นะส่วนเสื้อคลุมไหล่ของเบียทริสนะครับพลังชีวิตต้าน skill ปล่อยตัวไวอันนี้ดีนะครับแล้วก็ option ไปเลือกอะไรก็ได้แต่ ของเดิมจะเป็นอัปเกรดธาตุครับส่วนผ้าคลุมของเพเทลกิวส์นะ เคลื่อนที่อันนี้ไม่ชอบเคลื่อนที่ผมว่ามันเป็น option ที่ไม่จำเป็นต้องเลือกก็ได้นะแต่ว่าโอเคละได้หลบ skill ลดแร่นะครับ อ่ะก็ประมาณหนึ่งนะอย่างที่บอกนะว่าเกียร์ช่องกลางมันก็อาจจะไม่ได้มีอะไรพิเศษรอบนี้คือค่าเกียร์ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะก็ถือว่าเป็นแบบพื้นฐานนะครับอ่ะส่วน6ดาวครับในส่วนของไม้ถูพื้นของแรมครับก็มีพลังโจมตีกายแม่นยำแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่อันนี้ธรรมดาเลยนะครับส่วนช่องกลางครับชุดของซูบารุนะครับพลังชีวิตต้าน skill หลบ skill เอ้ยอันนี้พอได้อยู่นะอันนี้ถือว่าเป็นแบบน้องๆรองเท้าเรียวนาดพลังชีวิตหลบ skill ต้าน skill พื้นฐานนะครับ ส่วนที่ปรับผมของเอมิเลียครับเวทโจมตีเปอร์เซ็นต์นับหลบ skill ลดแล้วเฮ้ยอันนี้น่าสนใจ ตามที่บอกนะว่าเหมือนแบบทางฝั่งผมนะครับก็ feedback นะทีมงานก็ feedback ว่าอยากจะให้แบบเฮ้ยมันมีอะไรดีบ้างไม่ใช่ว่า ไม่มีอะไรดีเลยใช้เลยไม่ได้เลยนะอันนี้ก็ถือว่าประมาณนี้ อ่ะโอเคลุ้นกันครับ คู่เทพเท่านั้นที่เราต้องการครับID หลักของผมเนี่ย ยังไม่ได้ทำ9ทำ9ดาวไปแล้วทำไปตัวของ ในรอบบักกี้นะทำตัวของ จำชื่อไม่ได้ลืม เอาคู่เทพมาก่อน กบ9ดาวเต็มเอียดเลยนะไม่แน่นะผมสมมุติว่าได้เอมิเลีย หรือว่า เรมออกหน่อยสิเว้ยเพื่อน ไม่มาเลย โอ้โหเละตุ้มเป๊ะเลยครับ ขอหน่อยนะ ฮึบรอบสุดท้ายอันนี้ถือว่ามาเปิดแบบลองเชิงดูนะ แล้วเดี๋ยวเพิ่มโอกาสคู่เทพ4 ทุ่มครับเน้นย้ำแล้วนะครับใครคิดว่าดวงไม่แน่นนะก็ไปเปิดตอนนั้นเก็บกักอะไรมาเนี่ยไปจัดตอน4 ทุ่มกันเต็มๆเลยครับ ผีจีนไม่เอาแล้วว่า มีหมักลุกแล้วนะครับ คู่เทพโอ้โห เอมิเลียโอ้โหเนี่ยบอกหมากรุก อะไรวะทำไมเดี๋ยวจะมีตัวบินออกมาแล้วไงวะเนี่ย โอ้ยเอามาแล้วโอ้โหแต่ว่าเป็นแรม โอ้โหทำไมหัวฟ้าไม่ได้เหรออ่ะแรมก็แรมครับแรมก็แรมนะอย่างน้อยก็จะได้ทดสอบนะ <laughs> ส่งความสามารถ hyper แต่ว่าคงอาจจะไม่ได้ปั้น max นะครับกบมีไม่เยอะนะ อ่ะแรมมา เรียกแฟดมาหน่อยโอ้โหไม่มาดำปื้ดเลย เอมิเลียโอ้โห ตรงไหนไม่ออกแล้วมั้งเนี่ย ฮึบ อ่ะเรียบร้อย โอเคอ่ะวันนี้วันศุกร์นะก็ตีบวก Ranger 2เท่านะครับอ่ะใครเปิดกาชาขอให้โชคดีผมดูมาคร่าวๆแล้วเหมือนจะเห็นแบบเปิดได้กันเยอะอยู่เหมือนกันนะโอ้นี่อุตส่าห์เราจัดทีมให้แบบว่าเรียกเพื่อนเรียกฝูงมานะครับอ่ะผมตีบวกไปก่อน คือมันใช้แร่แบบเยอะไปหน่อยนะผมมองว่าค่อนข้างจะ มีปัญหานะครับ แล้วก็ตัวมันไม่ทะลุนะ อ่ะเบื้องต้นนะ ต้องอัปเกรดขั้นสูงสุดก่อนนะครับถ้าเปิดได้ร่างธรรมดานะครับเนื่องจากว่าในภารกิจพิเศษเนี่ยน่าจะต้องประมาณนั้นครับก็จะมีในส่วนของตัวคู่เทพนะครับคู่เทพเนี่ยคือทำเป็น Ultra Max สลับเป็น9ดาวนะครับแล้วก็ Hyper Max สลับเป็น9ดาวก็จะได้ภารกิจเป็นกบม่วงนะ คู่เทพนะเอมิเลียกับเรมนะครับหมายความว่าเราต้องเปิดได้2ตัวถ้าจะกวาดภารกิจนะส่วนตัวอื่นนะครับ ก็จะเป็นแรมนะครับกับเบียทริสนะอันนี้คือสลับเป็น ultra ก่อนเท่านั้นเดี๋ยวเราสลับให้ดูนะครับ วัตถุดิบโอเคเรียบร้อยครับ เนี่ยแบบนี้นะเผื่อน้องๆเล่นกันใหม่ๆนะ ตัวที่ไม่ใช่คู่เทพนะถึงจะได้นะครับอันนี้เราก็ขอไปเหมือนกันแหละแต่ว่าเขาแบบให้เป็นกบม่วงแล้วอะคือถ้าเกิดใครเปิดได้ตัวคู่เทพเนี่ยก็จะไม่ได้กบ ultra นะเพราะว่าภารกิจไม่มีนะครับภารกิจจะเป็นตัวคู่รองนะเพราะว่าคู่เทพเนี่ยอย่างที่บอกต้อง Ultra Max สลับเป็น9ดาวแล้วก็ Hyper Max สลับเป็น9ดาวนะครับก็จะได้ นี่เพราะว่ามันสลับไปสลับมาไม่ได้นะอย่างที่บอกว่าหมายความว่าต้องได้2ตัวเท่านั้นนะครับโอเคใครเปิดกาชาขอให้โชคดีนะครับขอให้ได้ Ranger ให้ได้เกียร์ตามที่ต้องการนะครับป้อมก็เป็นตัวเอคิโดนานะครับ ก็โอเคนะตามชอบเลยนะใครจัดอะไรก็จัดได้ตามความชอบเลยนะครับ4 ทุ่มคืนนี้เพิ่มโอกาสคู่เทพนะครับแล้วก็ตาราง login รายเดือนอาจจะมีอะไรพิเศษก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ